มาเลยครับตัวเดียวอันเดียวหนึ่งทีมที่น่าสนใจในวันนี้ตามสไตล์มิสเตอร์ห่านวางบอลนะครับมาวิเคราะห์กันที่การแข่งขันกัลโช่เซเรียอาอิตาลีศึกมันปลายซีซั่นนัดที่ 36 นะครับในคู่ของเอซีมิลานกับทางโบโลญญาครับแม้มิลานเนี่ยจะเพิ่ง comeback แซงเจนัวแต่ภาพรวมในบ้านเองยังไม่ชัวร์นะครับเพราะว่าชนะแค่ 4 จาก 13 นัดนะครับเจอกับโบโลญญาเนี่ยงานนี้ไม่ง่ายแน่นะครับเพราะว่าพวกเขาคือคู่ชิงล่วงหน้าครับก่อนถึงรอบชิงโคปป้าอิตาเลียที่จะอยู่ในช่วงสัปดาห์หน้านะครับฝั่งของทีมเยือนเนี่ยกำลังไล่ล่า top four ด้วยนะครับมีแต้มตามหลังเพียงแค่1คะแนนเท่านั้นฟอร์มช่วงหลังเองก็แพ้แค่นัดเดียวนะครับจากสถิติชนะ 6 เสมอ 3 และแพ้ 1 ครับแม้ว่าจะหลุดฟอร์มแบบเบาๆช่วงหลัง 5 นัดครับแต่นี่เลยครับคือเกมที่จะเรียกความมั่นใจให้พวกเขานั้นกลับคืนมาครับโบโลญญาเนี่ยอาจจะยิงช้าหน่อยนะครับแต่ว่าเกมรับเนี่ยแน่นนะครับหลายเกมล่าสุดเนี่ยต้านอยู่ทุกครึ่งแรกครับพวกเขาเองไม่เคยแพ้เอซีมิลานเลย 3 จาก 5 เกมเยือนหลังสุดที่เจอกันนะครับแม้จะไม่ชนะที่ซันซิโร่มาตั้งแต่ปี 2016 ก็ตามครับแต่ว่านี่คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดของทีมชุดนี้นะครับเพราะว่าพวกเขาเองกล้าชนทุกทีมครับรูปเกมเนี่ยน่าจะอึดอัดนะครับมีสิทธิ์จบแบบเสมอครับหรือว่าทีมเยือนอาจจะฉวยโอกาสได้ในช่วงท้ายเกมนะครับวันนี้ขอทำนายสกอร์ว่าโบโลญญาจะเสมอได้ที่ 1-1 นะครับหรือว่าจะเป็นการบุกชนะแบบสุดช็อกได้ที่2-1 เลยครับ